สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำขนมถ้วยเผือกทำกินเองแบบง่ายๆเลยนะคะ ใช้แป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเจ้าผสมกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นเผือกเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปต้มในน้ำเดือด ใช้เวลาต้มประมาณ 7 นาทีก็สุกแล้วนะคะ เผือกเราจะใช้อยู่ประมาณ 120 กรัมค่ะ มาทำส่วนผสมของแป้งกันต่อเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้า 40 กรัม แป้งมัน 10 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 80 กรัม กะทิเราจะใช้อยู่ 200 กรัมนะคะ แบ่งกะทิใส่เล็กน้อย แล้วเราจะขยำให้ส่วนผสมละลายดีก่อนค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้ว นำกะทิส่วนที่เหลือใส่ให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนำไปกรอง1รอบค่ะ ใส่สีผสมอาหารสีม่วงเล็กน้อย ถ้าใครไม่มีหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ นึ่งถ้วยตะไลให้ร้อนก่อนนะคะ ประมาณ 5 นาที จากนั้นหรี่ไฟลงค่ะ เวลาที่เราหยอดแป้งจะได้ไม่ร้อนมือนะคะ คนแป้งก่อนหยอดขนมทุกครั้ง เวลาที่หยอดจะหยอดประมาณ 2 ใน 3 ของถ้วยนะคะ ใส่เผือกที่เรานึ่งไว้ค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาปรับเป็นไฟกลางนะคะ เราจะนึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างรอขนมสุกเรามาทำส่วนของกะทิสำหรับราดหน้ากันนะคะ ใช้กะทิ 200 กรัม แป้งข้าวเจ้า 10 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อน แล้วก็เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายดีก่อน จากนั้นนำไปกรอง 1 รอบค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ เราก็จะนำกะทิมาราดหน้าได้เลยนะคะ คนก่อนทุกครั้ง ตักใส่ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะปิดฝาแล้วนึ่งต่ออีก 10 นาที ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ พอครบ 10 นาทีแล้วยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เผือกที่เรานึ่งไว้นำมาแต่งหน้าได้เลยนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมเราจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เราจะนึ่งขนมให้หมดเลยนะคะ สูตรนี้เราจะได้ทั้งหมด 22 ถ้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำเยอะๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคูณสูตรได้เลยค่ะ ขนมถ้วยเผือกสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบในครัวหาได้ง่ายๆเลยค่ะ ตัวขนมจะนุ่ม หน้ากะทิจะแตกมันเล็กน้อย ถ้าชอบแบบหน้ากะทิแตกมันนะคะ ให้เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ เวลากินเจอเนื้อเผือกแล้วจะอร่อย รสชาติก็หวานเค็มกำลังดีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ